สวัสดีครับวันนี้จะพาไปเก็บใบบัวบกนะครับ ซึ่งใบบัวบกเนี่ยก็ ปลูกไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวา นะครับที่ผ่านมา ก็ปลูกไว้ก็ไม่ได้ไปดูนะครับไม่ได้ไปดูน่าจะ ไม่ตายนะเพราะว่าเราปลูกลงดินส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกใน กะละมังนะครับในกะละมังเนี่ยคาดว่าไม่ตายเพราะว่าน้ำก็คงอยู่นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราไปอัปเดตแล้วก็เก็บใบมา แล้ววันนี้เราจะมาทำน้ำใบบัวบกกัน ไปกันเลยครับไปกันเลย ก็เดินตามทางไปนะครับ ทางนี้ก็ทำไว้ก็จริงๆมีแผ่นซีเมนต์อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้หญ้าท่วม นะครับก็เลยมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นแผ่นซีเมนต์ นะครับเรามาดูกัน เดี๋ยวก็ตัดหญ้าไปแล้วครับ นี่ครับโอ้โห นี่มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เป็นใบ นี่ครับ ก็เยอะมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะมาก แล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับ ส่วนด้านนี้นะอยู่ในกระถางต้นไม้ อยู่ในกระมังนะครับ อยู่ในกระมังนี่ครับ อยู่ในกระมังก็เยอะนะครับนี่ เยอะมากก็จะเอา ก้านนิดนึงแล้วก็ใบ นะครับ จะเก็บเกือบหมดเลยนะครับจะเก็บเกือบหมดเลย ปั๊บนี่ครับ นี่นะครับนี่ นี่ก็มีครับ นี่นะครับใบบัวบก ก็มันรกมากแต่ว่า ก็สมบูรณ์ดีนะครับยกมาก สมบูรณ์ดี นี่ครับ ก็มีเยอะ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ใบบัวบก นี่ครับ ก็เอามาล้างก่อนนะครับ ล้างสัก3น้ำนะครับ เราลองล้างสัก3น้ำ มาเขย่า น้ำที่หนึ่งผ่านไป ก็น่าจะออกหมดแล้วนะครับ น่าจะ น้ำยาล้างจานก็น่าจะออกหมดแล้วนะครับก็ ครั้งที่4ที่5แล้วนะครับ ก็ปั่นไม่ได้นะครับ ปั่นไม่ได้ต้องหั่นก่อนครับ ต้องหั่นก่อน เพราะว่า เครื่องปั่นเล็กไม่หมุนไม่ไปนะครับเดี๋ยวหั่นก่อนครับ ก็เลยต้องกลับมาหั่นนะครับ ก็ต้องปั่นทีละน้อยนะครับปั่นทีละน้อยเอานะครับ หาอันใหญ่เจอแล้ว ก็ใส่อันใหญ่ อันเล็ก เดี๋ยวเรา หั่นอีกนะครับ หั่นทั้งหมดเลย กรอบมาก ได้ยินเสียงกรอบมากเพราะว่า เก็บใหม่ๆสดๆเสียงกรอบนะครับสดมาก สดมาก นี่ครับ ใส่เลย <laughs> ใส่เลยครับ นี่ครับ ที่เหลือล่วงไปเราทิ้ง เพราะเรามีเยอะนั่นเอง <laughs> ที่ล่วงไปทิ้งครับเราไปเติมน้ำก่อนนิดนึง <laughs> นี่นะครับนี่ ก็ ละเอียดระดับ ก็มากรองเอาน้ำนะครับกรองเอาน้ำ ก็ได้ ระดับหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวไปปั่นต่อครับเราใส่น้ำแล้วก็ไปปั่นต่อ นี่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับยังต้องปั่นต่อ แล้วค่อยมา กรองอีกทีหนึ่ง น่าจะพอแล้วนะครับได้เยอะแล้วนะ แต่เราสามารถที่จะ ปั่นได้ประมาณ3รอบนะเดี๋ยวผมปั่น3รอบนะครับ ปั่น3รอบ ก็ น้ำ1ถ้วยนะครับน้ำ1ถ้วย น้ำตาล4ช้อนโต๊ะ1 2 3 4ครับไม่ต้องหวานเยอะ ก็เปิดไฟ ก็ให้น้ำตาลละลายนะครับก็พอ ระหว่างนี้คนนิดนึง ใช้ไฟกลางๆ นะละลายแป๊บเดียวก็ละลายนะครับเพราะว่าโดยปกติน้ำตาลละลายอยู่แล้วแต่ว่าโดนความร้อน ละลายเร็วขึ้นนะครับ ให้น้ำตาลละลาย อันนี้ก็ เดี๋ยวผมใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ เกลือเพื่อให้รสชาติ เข้มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเกลือ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วไม่ถึง2นาที ก็ปิดไฟ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ จะเอาลงผสมเลยหรือเอานั่นก็ได้นะครับแต่ผมจะ เอา ไปผสมในหม้อแล้วกันครับ เอาน้ำร้อนไปผสมในหม้อนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยครับคราวนี้นะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วชิมดูนะครับ ถ้าอยากได้หวานก็เติมหวานถ้าไม่อยาก ได้เข้มข้นที่มีเป็น น้ำใบบัวบกเข้มข้นก็นี่ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ใส่แก้ว นะครับเทเลย แล้วก็ <laughs> มีน้ำแข็งอยู่ 2-3 ก้อนนะครับก็ใส่เลย <laughs> น้ำแข็งออกมาจากตู้เย็นนะครับก็ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย อ่ะนี่ครับ เท่านี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนะ ไม่เสิร์ฟใครแล้วครับเสิร์ฟตัวเองครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับ ก็ได้กิน น้ำนะครับใบบัวบกนะครับสดๆใหม่ๆเลยครับ อร่อยมากครับลองทำดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ กดไลค์ครับ